เอามานี่ฉันเห็นก่อนนะ
ทำอะไรของคุณเนี่ยเอามานี่
เอามานี่
เอามานี่
ทำอะไรของแกเนี่ยชุดขาดหมดแล้วอะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะฉันเห็นชุดนี้ก่อนแล้วก็มาแย่ง แล้วชุดก็ขาดด้วย ฉันไม่เกี่ยวนะรับผิดชอบเองแล้วกัน
นี่
เอ่อ คุณลูกค้าคะ งั้นคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าเสียหายนะคะที่ทำชุดขาด
แต่ว่าฉันไม่ได้ทำชุดนี้ขาดคนเดียวนะคะ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะแต่ถ้าคุณไม่จ่ายอ่ะฉันคงจะต้องแจ้งตำรวจ
ค่ะ
งั้นเชิญคุณลูกค้าด้านนี้เลยค่ะ
นี่ ชุดเนี้ยที่พวกเราทำมันขาดอ่ะ ฉันชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วนะ เธอก็ควรจะช่วยฉันออกด้วยครึ่งหนึ่งอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องออกอ่ะ ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยแกเป็นคนทำขาดเองนะ อ๋อ แล้วผู้หญิงกลางคืนแบบแกเนี่ยไม่เหมาะกับเสื้อผ้าดีๆด้วยซ้ำ
ฮะ ผู้หญิงกลางคืนเหรอ
อ่า หนุ่มๆพวกนี้คงจะเป็นเสี่ยเลี้ยงละสิ เอาเถอะ ฉันเสียเวลาคุยมาเยอะแล้วอะ ไปนะ
เอาไง อยากเอาคืนไหม
เฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่เห็นคนจะออกเลยไงตาบอดเลยไงฮะทำไมจอดขวางทางเนี่ย นี่ เธอนี่แก ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเข้าไปเลยลูกเอ้ย ปล่อยนะอะไรเนี่ย ปล่อยฉัน
ขึ้นรถไป
ไม่ขึ้นไปไหน
ขึ้นไป
ไม่ขึ้น ไปไหนไปไปฉันจะทำอะไรเนี่ยฮะปล่อยฉัน
เงียบ อยู่เฉยๆอย่าขยับ
ไม่ทำอะไรอ่ะไปไปไป ไป ไปอ่ะโอ๊ย ปล่อยฉันนะปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันนะปล่อย
เงียบ ช่วยหุบปากแล้วอยู่เงียบสักทีได้ไหม ฮะ
พวกแกทำแบบนี้ทำไมอ่ะอยากอยากได้เงินใช่ไหมเอาเงินไปได้เลยนะเอาเท่าไรบอกเลยเดี๋ยวฉันมีให้อ่ะ
ฉันไม่ต้องการเงินสกปรกสกปรกของเธอหรอกนะ นั่งเงียบๆไปเลย ถึงแล้วเรารีบไปกันเถอะ
ไปไหนไม่ไปไม่ไป
ลงไป
ไม่ไป
ลงไป
อยู่ไหนเนี่ยไม่ไปอ่ะไม่ไปฉันไม่ไปไหน
อยู่เฉยเดินไป
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้องนะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
หยุด ไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นแหละ
พวกแกจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันฝากพวกนายสองคนไปดูแลเรื่องนั้นต่อเลยนะ
รับทราบครับ ไป
ไปไหนไม่ไปไม่ไป
ไอ้โหปาก บอกให้อยู่เงียบๆไง ถ้ายังไม่อยู่เงียบๆแล้วก็ โดนดีแน่ เดินไป เร็วหน่อยสิ
ปล่อยฉันนะ
เอาล่ะ ได้เวลาละ หลังจากนี้ก็ดูแลตัวเองอยู่ในห้องนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เข้าไป นั่งลง
นี่ พาฉันมาที่ไหนอะแล้วพามาทำไม แค่เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยนะ
ใช่ เพราะว่าเรื่องเสื้อผ้านั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เธอควรจะทำตอนนี้ก็คือ หุบปาก แล้วก็อยู่ในนี้เงียบๆเข้าใจไหมดีมาก มานี่ ส่วนกระเป๋าใบนี้ของเธออ่ะ ฉันขอเอาไปก่อนก็แล้วกันนะ อย่าเอะอะโวยวายเสียงดังเด็ดขาด
เธอ เธอเป็นใครอ่ะ เพื่อนนุ่นเหรอ แล้วเธอมาทำอะไรในนี้อ่ะ นะมานี่
พี่คะ โอ้พี่คะ หนูบอกว่าให้รออยู่ในห้องก่อนไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงรีบออกมาล่ะ ฉันบอกให้เธอรออยู่ในห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ ออกมาทำไม
ก็ พี่สาวเธอพาฉันออกมานี่
คราวนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าสิ่งที่เธอทำมันแย่ขนาดไหน เพราะว่าของขวัญชิ้นนั้นน่ะ ฉันตั้งใจเอามาให้พี่สาว แต่เธอก็ดันทำมันขาด และฉันก็ไม่มีเงินซื้อให้ใหม่ด้วย
ฉันขอโทษ
ขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะ มันพังหมดแล้ว เอาคืนไป แล้วจะไปไหนก็ไปเลยนะ นี่คะ เรามาร้องเพลงแล้วก็เป่าเค้กวันเกิดกันเลยดีไหมคะ
อืม แต่ เพื่อนเพื่อนนุ่นอ่ะคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
เขามีธุระแล้วก็รีบกลับไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เออ พวกเธอลืมของขวัญของพี่ ไว้บนรถฉันอะ ตั้งใจซื้อให้พี่ไม่ใช่เหรอ งั้นฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่มาอยู่ร่วมงานวันเกิดด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรอะ
ไปไป
<laughs>